วันนี้เราจะไปทำน้ำยาขนมจีนแกงไก่แบบมูมูนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลย
พริกแกง อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บ ทำแบบรสชาติเปรี้ยวหวาน แล้วก็จะมีมะขามเปียก มะขามเปียกนี่คือล้างแล้วนะคะ mumu ก็จะใช้น้ำปลาในการแช่น้ำมะขามเปียกไปเลย แล้วก็คือจะใช้ทั้งหมด เป็นคนกินขนมจีนรสเปรี้ยวหวาน หาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้รสนี้เพราะว่าจะไปกินน้ำยากะทิผสมกับน้ำพริกมันก็ไม่ได้กลมกล่อมเท่า เพราะฉะนั้นถ้าอยากกินอร่อยๆแบบนี้ก็คือมีเวลาก็คือทำกินเอง เตรียมกะทินะคะ กะทิวันนี้ใช้กะทิหนึ่งกิโล หมดเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำน้ำยาขนมจีนแบบฉบับของมูมูกัน เวลาทำไก่จะได้มีกลิ่นหอมหอมเครื่องแกง ก็จะใช้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะในการเลือดไก่กันหนึ่ง
เครื่องปรุงครบแล้วนะคะตอนนี้ พร้อมทั้งกะทิไปดูวิธีทำกันเลย อันนี้เอาไก่ไปผัดกับเครื่องแกงนะคะ ให้ดับกลิ่นคาวก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็ตักพักไว้ เนี่ย อันนี้ขั้นตอนแรก
ก่อนนะ
จากนั้นก็ไปผัดพริก ผัดพริกนี่ใช้หัวกะทินะคะ ผัด ผัดพริกจนหอมเลย ผัดพริกถ้าเราผัดได้น้ำแกงมันจะแดงน่ารับประทาน น่ากิน ผัดพริกเสร็จแล้วก็ไปเติมเครื่องปรุง น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียกเราก็จะปรุงตรงนี้ให้เสร็จเลยนะคะทั้งหมด ปรุงจนรสชาติได้ที่แล้วก็เอาไก่ที่ผัดไว้ก่อนหน้านี้ มาใส่ลงไปเนาะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปล่อยให้เดือดนิดหน่อย แล้วก็เติมน้ำกะทิลงไปทั้งหมดเลย ไม่ใช้น้ำเปล่า ใช้น้ำกะทิทั้งหมด รสชาติจะเข้มข้นมากๆ แล้วก็รอให้ปล่อยให้เดือด เดือดเสร็จแล้วครั้งนี้ใส่เลือดด้วยนะคะ เพราะว่าเนี่ยใส่เลือดก็จะน่ากิน ขั้นตอนแล้วก็ใส่
ปิดท้ายด้วยมะเขือพวง
มะเขือพวง เสร็จแล้วก็มี
โรยด้วยใบมะกรูด
เก็บหัวกะทิไว้นะคะไว้ราดหน้าน้ำแกงเนาะ
เดี๋ยวเราไว้โรยหน้า
จะทำให้น้ำแกงน่าทานมากขึ้น
หน้าจะได้สวยๆ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟ ผักก็เตรียมพร้อมครบครันทุกสิ่งอย่างสะอาด อร่อย ถูกปากรสชาติแบบที่เราอยากได้เลย